ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับคลิปนี้ครับผมกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่างนกครับ คลิปนี้ครับผมจะพาเบิ้งนะครับ L40 นะครับ เข้าใหม่นะครับ เช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับ สำหรับ L40 นะครับคันนี้นะครับ นี่นะครับ ครับก่อนที่สิไปเบิ้งนะครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับ เพื่อมีรถถูกใจนะครับ ได้เข้ามา เบิ้งตัวรถหรือมาคุยกันนะครับ ได้นะครับสำหรับ ครับนี่ครับ L40 นะครับ เช็คระบบเก็บสีพึ่งแล้วนะครับ เลยเอามาให้ พี่น้องจอมยุทธนะครับ เบิ้งนะครับ เพื่อถูกใจนะครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มจากใบ ดันดินนานะครับ นี่นะครับใบยังเต็มๆอยู่นะครับรถแทบสิบ่ได้ใช้งานนะครับ เก็บสีนะครับ ส่วนที่เก็บสีคือสีโค้งใบมีดนะครับ สีใบมีดดันดินนานี่แหละครับ เก็บให้ไหมนะครับ ส่วนฝากระโปรงนะครับ สีมะโคนนะครับ เป็นสี เดิมตัวรถนะครับ ที่ออกจากโรงงานนะครับ ต่อมาเป็นยางหนานะครับ เหลือๆเลยครับยางหนานี่ 99% นะครับ ท่อนคลัตช์นะครับท่อนคลัตช์ยังเพิ่นเคยแกะนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ยางหลังครับ เดิมๆเลยครับ 99% นะครับสำหรับ ยางหลังนะครับ ต่อมาครับเบิงฝาไฮครับ ฝาไฮครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ PTO นะครับ นี่นะครับ เหลือๆเลยครับสำหรับ PTO นะครับ ต่อมานะครับ เป็นนะครับ ผานนะครับเป็นผาน6ใบ22นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ใบยังเหลือๆเลยนะครับ หลังคาครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับสำหรับหลังคาครับ นะครับ มาเบิ่งชั่วโมงการทำงานนะครับ นี่นะครับ 2,000 นะครับ 2,001 นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ คันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นคลิปผมสร้างขึ้นเฮ็ดขึ้นนะครับ เป็นคลิปพาเบิงนะครับ เป็นคลิปพาเบิงนะครับย้ำเป็นคลิปพาเบิงนะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาเบิงได้นะครับ เบิงตัวรถได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจกับด้นๆครับสกิดมาได้นะครับ สำหรับค่าดองนะครับ ค่าดองนะครับ L4018 คันนี้นะครับอยู่ที่นะครับ 385,000 บาทนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ระบบน้ำมันนะครับ ระบบน้ำมันนะครับ เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมช่างนกพาเบิงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ สวัสดีครับ